أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون อธิบายยังไงครับ อายะนี้เป็นการปลอบใจ ปลอบใจนบีปลอบใจผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทุกคนว่า ใครก็ตามที่กล่าวว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ซุมมัสตะกอมูแล้วก็ยืนหยัดยึดอัลลอฮ์องเดียว ไม่ไปหาหมอดู จะแต่งงานลูกเนี่ยไม่ไม่ต้องไปหาหมอดูให้หมอดูว่าข้างขึ้นหรือข้างแรม นี่ผมก็สังเกตดูการ์ดนะ การ์ดเชิญแต่งงานเนี่ยผมก็สังเกตเวลาส่งมาให้ผมก็จะสังเกตผมอ่าน ข้างแรมไม่มีใครจัด มีแต่ข้างขึ้นหมดเลย นี่แสดงว่าบ้านนี้นี่นะไปหาหมอดูเงียบๆมาแล้ว แล้วก็มา จัดงานนิกะห์ วันข้างขึ้นไม่กล้าจัดวันข้างแรม เพราะหมอก็สั่งเอาไว้อะอย่านะอย่านะอย่าจัดข้างแรมนะ รู้ไหมคนที่ดูฤกษ์ดูยามเนี่ยนบีสอนยังไงรู้ไหมลาตะซุบบุดดะรอ ท่านทั้งหลายอย่าด่าวันเวลา ทุกวันของอัลลอฮ์เนี่ยดีหมดข้างขึ้นก็ดีข้างแรมก็ดีดีหมด แต่พออาศัยหมอดูภาพเนี่ยหมอดูจะพูดว่าข้างแรมไม่ดีข้างขึ้นดี เราก็เชื่อหมอแต่ไม่เชื่ออัลลอฮ์อ่ะ นี่ไงอินนัลลซีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮ์แท้จริงคนที่กล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นร็อบของฉัน เป็นมาพูดบางฉันซุมมัสตะกอมูแล้วก็ยืนหยัดไม่ไปหาหมอดูไม่ไปหาโต๊ะตะเกียบไม่ไปหาโต๊ะนู่นโต๊ะนี่ ในโลกมีจะมีโต๊ะสักกี่โต๊ะก็เชิญเถอะแต่เราไม่ไปขอคำปรึกษาจากคนเหล่านั้นตาตานัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะฮ์รู้ไหม ตอนใกล้จะตายมีอยู่สามรายงานตอนใกล้จะตายตอนนอนอยู่ในกูโบตอนฟื้นขึ้นมาจากหลุมฝังศพอัลลอฮ์จะส่งมลาอิกะฮ์มา ตอนใกล้จะตายนะครับพี่นะเอาไม่เชื่อลองตายดู มลาอิกะฮ์จะมาครับ ตอนที่วิญญาณจะออกจากร่างประมาณห้านาทีสิบนาทีเนี่ยอัลลอฮ์จะส่งมลาอิกะฮ์มามาปลอบใจคนที่มาปลอบวิญญาณคนที่ใกล้จะตายบอกว่าลาตะคอฟูไม่ต้องกลัว กลัวเรื่องข้างหน้านะ เดี๋ยวไปนอนอยู่ในกุโบจะต้องถูกนู่นถูกนี้ใช่ไหมถูกมลาอิกะฮ์สอบถามตอบได้หมด ถ้ายืนหยัดในอัลลอฮ์องเดียวอย่าทำชิริกนะ วะลาตะฮซานูไม่ต้องไปกังวลเรื่องข้างหลัง เอาห่วงอะไรครับห่วงลูกห่วงเมียห่วงบ้านห่วงออฟฟิศห่วงที่ดินทรัพย์สินที่เราสะสมไว้เยอะแล้วจะตายแล้วเนี่ยใครจะดูแล มลาอิกะฮ์มาปลอบใจว่าลาตะฮซานูเรื่องข้างหลังไม่ต้องกังวล นะครับวะอับชิรูบิลญันนะห์และแจ้งข่าวดีว่าคุณจะได้สวรรค์ เป็นรางวัลตอบแทนดีได้ไม่ดี นี่วิญญาณพอฟังอย่างนี้จากจากปากมาลาอิกะฮ์เนี่ยอยากจะออกไหมวิญญาณอยากจะออกฉะนั้นยืนหยัดในอิสลามพี่น้องครับ